สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของการเริ่มต้นการทำงานนะครับวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นพนักงานส่วนท้องถิ่นแล้วก็ลูกจ้างของท้องถิ่นนะครับเรื่องหนึ่งที่เฝ้าติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของกองทุนรักษาพยาบาลนะครับที่รอคอยกันมานานพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นนะครับจะต้องจ่ายเงินไปก่อนนะครับในการรักษาพยาบาลไม่ว่าให้ตัวเองหรือคนในครอบครัวก็ตามนะครับแล้วมาตั้งเบิกเอากับต้นสังกัดนะครับนั่นเป็นเรื่องของความยุ่งยากต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วก็มาตั้งเบิกที่หลังนะครับ ก็มีการทำ MOU ร่วมกันนะครับระหว่างกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะฮะแล้วก็สปสช.ในการที่จะจัดตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งนะครับเรียกว่ากองทุนรักษาพยาบาลของคนท้องถิ่นนะครับบางคนก็เรียกว่า30 บาทพลัสนะครับหรือว่า30 บาทบวกนะครับโครงการนี้เริ่มต้นมาเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับจริงๆก็จะให้มีผลบังคับใช้ในวันนี้นะครับแต่ว่าโครงการนี้ก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ในวันนี้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบางประการที่จะต้องมาพูดคุยกันและก็ทำความเข้าใจกันเพื่อที่จะให้โครงการนี้เดินหน้าไปได้นะครับเอาละครับวันนี้ที่พัทยานะครับมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับสมาพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับมีการจัดเสวนาและก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับผมอยากจะให้เห็นบรรยากาศของการพูดคุยนะครับว่าที่พัทยาเขาคุยกันถึงเรื่องนี้อย่างไรลองไปฟังดูครับเชิญฮะ
ครับท่านผู้ชมครับผู้นำทำจริงวันนี้ครับเรายังคงเกาะติดเรื่องราวของหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นครับที่วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันที่โรงแรมแอมบาสเดอร์จอมเทียนจังหวัดชลบุรีครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของการรักษาพยาบาลของหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านศักดิพงศ์อาชวกุลนะครับท่านเป็น ประธานสมาพันธ์ปลัดเทศบาลแห่งประเทศไทยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเราเจอกันเป็นครั้งที่2 นะครับหลังจากที่
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เราเข้าไปพูดคุยในเรื่องของโบนัสนะของหน่วยงานท้องถิ่น
ครับผม ฮะ
วันนี้ครับก็ต้องบอกว่า ยังคงมีปัญหาอีกในส่วนของ
ครับผม
การรักษาพยาบาล
ครับ
นะครับมันเป็นยังไงครับปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้น
คือ ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่าคนเป็นข้าราชการเนี่ย
ครับ
ความคาดหวังในการที่เรารับราชการเนี่ย นอกจาก จะมีอาชีพที่มั่นคงแล้วเนี่ยสิทธิสวัสดิการในการรักษาพยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนก็คาดหวังว่าเราจะได้รับการดูแลจาก รัฐนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย สิทธิดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เราก็ได้ แต่มันเกิดปัญหา ในส่วน ของแนวทางปฏิบัตินะครับซึ่งมันเกิดขึ้น ในส่วนแรกก็คือเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ปัจจุบันเนี่ย ถ้าหากเราเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ย เราก็ต้องใช้เงินสำรองก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไข้เล็กๆน้อยๆนะครับ100 200หรือ1,000 2,000ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโรค ร้ายแรงโรคมะเร็ง โรคไต ที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงๆเนี่ย ในการรักษาแต่ละครั้งใช้เงิน 3-4 หมื่นบาทเนี่ย ในตัวของเราเนี่ยเงินเดือนก็น้อยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อเอาเงินมาสำรองจ่ายก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปทำเรื่องเบิก ที่อบต.เทศบาลหรืออบจ.คือเบิกกลับคืนนะครับในส่วนตัวเนี่ย
ครับ
ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ส่วนนี้นะครับแทนที่ทำไมนะครับ เรามองไปถึงข้าราชการพลเรือนเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายก่อนเลยเขาเบิกตรงหมดเลยนะครับโดยที่ให้ทาง โรงพยาบาลเบิกแก่ต้นสังกัดในกระทรวงทบวงกรมต่างๆโดยกรมบัญชีกลางเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ
นะครับประเด็นนี้นะครับ ส่วนที่สองก็คือว่ากรณีต่อองค์กรท้องถิ่นของเรา ถ้าเป็นองค์กรที่มีงบประมาณมากๆเนี่ยก็โอเคไม่ได้ขัดข้องเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปในองค์กรที่มี งบประมาณน้อยๆเนี่ย ใช้เงิน 4-5 แสนต่อปีเนี่ยท่านผู้บริหารท้องถิ่นก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายใจ
ครับ
ทำให้การใช้เงินในการรักษาพยาบาลเนี่ยกลายเป็นเรื่องเฉพาะตัวไปนะครับ บางครั้งคนเราเป็นโรคเนี่ยกำลังใจก็ไม่มีเลยนะ
ครับ
แถมมาเจอลักษณะที่ถูกกีดกันนะครับจากผู้บริหารพอจะย้ายไปจากที่หนึ่งเนี่ย ถ้ารู้ข่าวว่าปลัดหรือว่าพนักงานเจ้าที่คนนี้เนี่ย เป็นโรคมะเร็งเนี่ยหรือว่ามีพ่อแม่ เป็นโรคไตอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่อยากรับโอนแล้วนะครับ
อืมครับ
กำลังใจตรงนี้ก็ขาดหายไปไม่พอนะครับข้าราชการท้องถิ่นด้วยกันเองบางครั้งเนี่ย ก็ไปมองว่าถ้าหากใช้จ่ายส่วนนี้มันสูงมากเกินไป มันเกินวงเงิน 40% เนี่ยสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับเนี่ยกลายเป็นไม่ได้ก็เลยเป็นเรื่องที่เราเองก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เราเคยเรียกร้องมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ท่าน รัฐบาลหลายๆชุดที่ผ่านมา
ครับ
จนถึงท่านรัฐบาลชุดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า ตรงนี้นะครับท่านให้ความสนใจพอสมควรระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ
ฮะ
การเฉลี่ยทุกข์ เฉลี่ยสุขด้วยกันในส่วนของความท้องถิ่นเนี่ยเราก็เกิดแนวความคิดว่าทำอย่างไรที่จะให้มีเงินก้อนหนึ่งมาไว้ เงินก้อนนี้นะครับ จะมาอย่างไรเราไม่ทราบหรอกที่แรกเราก็ไม่ได้คิดขนาดว่าจะต้องทำอย่างไรแต่เงินก้อนนี้เนี่ยสามารถให้บริการกับข้าราชการนะครับส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์โดยตรงนะ
ครับ
แล้วก็ผู้มีสิทธิ์ร่วมอีกนะครับตั้งแต่ บิดามารดาคู่สมรสนะครับและบุตรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะทำอย่างไรที่จะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะเบิกตรงเหมือนกับข้าราชการพลเรือนที่เราเรียกร้องทุกวันนี้ไม่ได้สิทธิ์เกินกว่าข้าราชการพลเรือนแต่อย่างใด นะครับ
ก็คือท่านปลัดกำลังจะบอกว่าข้อที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่า ข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยเวลาไปรักษาพยาบาล
ครับ
ต้อง สำรองจ่ายเงินไปก่อน
ใช่ถูกต้อง
ข้อที่2ในส่วนของงบประมาณ
ครับ
ของท้องถิ่นที่มีน้อยหมายถึงว่า
กรณีที่การ งบประมาณท้องถิ่นเนี่ยอย่างว่านะฮะมันก็ดูที่จำนวนประชากรจำนวนพื้นที่ด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอบตเหมือนกันจะมีรายได้เท่ากันบางแห่งอาจจะมีแค่7 ล้าน บางอบตอาจจะมีถึง50 ล้านนะครับหรือว่า100 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ย ความเหลื่อมล้ำตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีเกิดขึ้นในทั่วๆไปเพราะมันหลากหลายนะครับแต่การบริหารค่าใช้จ่ายประจำเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกันคือไม่เกิน 40% ของวงเงินที่ใช้ นะครับ
วงเงินที่ใช้ก็คือวงเงินค่ารักษาพยาบาล
ใช่ครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยคือค่าใช้จ่ายประจำนี่ไม่เกิน 40% นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เองนะครับมันก็เป็นเงินก็รวมถึงค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับว่าถ้าหากเราไปใช้นี่มากเกินไปนะครับคือยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับจะเกิน 40% ต้องจ่ายถ้าเกิดรักษาก็ถือว่าเป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งของพวกเราเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีเงินก็ต้องใช้จากเงินสะสมของท้องถิ่นนั้นไป ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์คลังแทนที่เขาจะเอาเงินไปทำถนนหนทางหรือบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยกลับมาดูแลเราเพียงคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นมากับผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งผมเข้าใจเขานะ บางครั้งเนี่ย ทางผู้บริหารท่านก็ใจดีไม่ได้ขัดข้อง แต่สมาชิกเองก็คิดว่าเอ้ยถ้าเอาไปอย่างนี้หมดแล้วอันไหนที่จะไปทำให้กับประชาชนบ้างนะครับเราเข้าใจกันนะครับในฐานะที่อยู่ในท้องถิ่นด้วยกันนะครับ คือทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำด้วยนะครับ ดังนั้นการมีกองทุนลักษณะนี้เราคิดว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไง
ครับ ตอนนี้เราได้พูดคุยกันในกลุ่มของสมาพันธ์ไหมฮะ
ครับปัญหาตรงนี้นี่เราได้คุยกันในส่วนของสมาพันธ์นะครับปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับสมาพันธ์ปลัดเทศบาลแล้วก็สมาคมข้าราชการอบจนะครับว่าในฐานะเราในฐานะที่เป็นพี่ๆน้องกันนะครับปลัดอบตปลัดเทศบาลปลัดอบจวันนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เราก็เอาปัญหานี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับพร้อมทั้งก็มีองค์กรเครือข่ายอีกมากมายนะครับที่มีความเดือดร้อนแล้วก็ต้องการในสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ต้องการให้วิธีการใช้สิทธิรักษาพยาบาลเนี่ยให้ออกในลักษณะอย่างนี้นะครับก็เลยได้คุยกันเสร็จแล้วเราก็ทำเรื่องไปที่ทางกระทรวงมหาดไทยในเบื้องต้นก่อนว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้ดูแลองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยท่านจะมีวิธีการอย่างไรในการแก้ปัญหานี้ไหมนะครับผลปรากฏว่าทางกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้ส่งเรื่องให้ทางสปสช.นะครับตั้งแต่ท่านสมัยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนเดิมนะครับ ท่านวิทยาบุรณศิรินะฮะ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็มาดูซิว่ามันตรงไหนที่จะพอทำได้ ก็เลยไปดูในพระราชบัญญัตินะครับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในมาตรา 9 เนี่ยได้เปิดช่องว่าถ้าหาก จะให้ พนักงานส่วนท้องถิ่นเข้ามาใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องไปออกเป็นพระราชกฤษฎีกา
อืมครับผม
ครับผมแล้วก็ได้มีการสปสช.ก็เลยมีคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมาโดยมีตัวแทนจากองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งมีอบตเทศบาลและอบจในส่วนของข้าราชการประจำส่วนที่2คือฝ่ายการเมืองคือสมาคมสันนิบาตสมาคมอบจแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมอบตแห่งประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ นะครับ ท่านก็ได้เชิญพวกเราไปร่วมเป็นสักขีพยานเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์
ครับ
2556 ที่ผ่านมา ที่ทำเนียบรัฐบาล ทำ MOU ร่วมกันว่าเราจะตั้งกองทุนนี้ขึ้นมานะครับ
ครับผม
วิธีการตั้งกองทุนเนี่ยจะถามว่าเอาเงินมาจากไหนนะครับณวันนี้ท่าน รัฐบาลเองนะครับ ก็ยังจะขอใช้เงินวงเงินที่ได้จัดสรรให้ท้องถิ่น ในส่วนที่ 27 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ที่แต่ละปีที่รัฐบาลให้เรานะครับปีนี้ยังไม่ถึง 28 เลยเนี่ย เอามาสักก้อนหนึ่งได้ไหม วิธีการเอาเงินมาเนี่ยทางสปสช.เนี่ยก็จะขาดข้อมูลในเรื่องของว่า ปัจจุบันเนี่ยตกลงข้าราชการท้องถิ่นมีทั่วประเทศอยู่ประมาณเท่าไหร่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยที่ผ่านมาเขาใช้เงินในการรักษา ต่อคนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับณวันนี้นะครับเราไปดูฐานของข้าราชการพลเรือน
ครับ
ซึ่งในข้าราชการพลเรือนเนี่ยนะครับ ก็จะผู้มีสิทธิ์และผู้มีสิทธิ์ร่วมประมาณ 5-6 ล้านคนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ เขาใช้เงินไปประมาณ 60,000 ล้านบาทต่อปี นะครับก็เลยหาค่าตัวเลขตรงนั้น ก็เลยมาดูว่างั้นท้องถิ่นเราก็อยู่ที่ประมาณตกเฉลี่ยคนละ 12,000 บาท ในการรักษา ก็เลยใช้ตรงนั้นมาการจับฐานว่าเป็นไปได้ไหมถ้าจะใช้เงินก้อนนี้แต่คิดเฉลี่ยแล้วถ้าเงินก้อนนี้เข้ามันก็ปาเข้าไป 7,000 กว่าล้านเพราะเรามีอยู่ประมาณ 600,000 คนนะครับฮะก็ประมาณใช้เงินประมาณ
600,000 คน
7,000 กว่าล้านนะครับดังนั้นก็คิดถัวเฉลี่ยแล้วเราไปดูสถิติย้อนหลังตั้งแต่ปี 2544 45 46 นะครับ46 ปัจจุบันเนี่ย3 ปีย้อนหลังเนี่ยเราใช้จ่ายอยู่ประมาณ 4,000 ล้านบาทโดยค่าเฉลี่ยนะ ในการรักษาพยาบาลเนี่ยเราก็เลยได้ยอดตรงนี้ว่างั้นเราขอตั้งไว้ที่ 4,000 ล้านบาทก่อนก็แล้วกันจากสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจ ซึ่งทางสำนักงานกระจายอำนาจเขากันเงินก้อนนี้บอกว่าให้ไปตั้งในเรื่องกองทุน